ประเทศลื้อมันเฮงซวยจังขึ้นอีกประเทศลื้อมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงเคยตรวจสอบหรืยอยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลื้อมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วจะแฉรัฐบาลลื้อนายกประเทศลื้อมันเล็วขอให้นายกลื้อตาย นี่อ้วด่านายกลื้ออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลื้อเป็นประเทศกระเทยมึงไม่มกระเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะ้วยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วหลอกกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะอ่ามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกระทรวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันลื้อมาว่าจีน ว่าเจ้ากาลาฟ้าหน้าหรือทุเรียน่ะยู่นะ you know? ประเทศอุวมีมังกรไปสิงศักสิิท์ธิ์มังกรบ้านมึงอยู่โอกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านรื้อไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้